5 เทคนิคลดอาการเท้าบวมใช้เป็นหมอนนะคะรองที่บริเวณขาที่บริเวณเท้าในคนที่นั่งเก้าอี้เป็นระยะเวลานานๆการไหลเวียนกลับเข้าสู่หัวใจเครื่องปรุงทุกชนิดเลยค่ะเช่นพวก สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในรายการ 5 นาทีดีต่อสุขภาพในคนที่มีอาการเท้าบวมไปเช็คแล้วว่าไม่ได้มีอาการที่อันตรายร้ายแรงหรือในคนที่มีอาการเท้าบวมและได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วแต่ยังมีอาการเท้าบวมอยู่วันนี้เรามี 5 เทคนิคลดอาการเท้าบวมมาฝากกันค่ะก่อนจะเข้าไปชมคลิปถ้าชอบคอนเทนต์นี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ในครั้งที่แล้วที่เรานำเสนอเกี่ยวกับอาการเท้าบวม 5 สัญญาณที่ควรจะรีบพบแพทย์โดยด่วน ถ้าไปพบแพทย์มาแล้วนะคะแล้วไม่ได้มีอาการอะไรที่อันตรายร้ายแรงสามารถทำตาม 5 เทคนิคนี้ได้เลยค่ะหรือในคนที่มีอาการเท้าบวมแต่ไม่ได้เป็น 5 สัญญาณอันตรายที่กล่าวมาก็สามารถทำตามได้เลยค่ะเพื่อให้อาการบวมนั้นลดลงอย่างรวดเร็วค่ะข้อที่1นะคะให้ยกขาให้สูงขณะนอนหงายค่ะโดยอาจจะใช้เป็นหมอนนะคะรองที่บริเวณขาที่บริเวณเท้าเพื่อให้เท้านั้นอยู่เหนือกว่าหัวใจทำให้เลือดไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้ง่ายขึ้นค่ะโดยการนอนนี้นะคะอาจจะทำได้ตอนนอนตลอดทั้งคืนเลยหรืออาจจะทำช่วงก่อนนอนก็ได้หรือว่าในช่วงกลางวันที่มีอาการเท้าบวมก็ได้ค่ะข้อ2นะคะพยายามนั่งเหยียดขาค่ะในคนที่นั่งเก้าอี้แล้วต้องนั่งหย่อนเท้าเป็นระยะเวลานานๆนะคะจะทำให้เลือดตกลงไปที่เท้าแล้วก็การไหลเวียนกลับเข้าสู่หัวใจหรือว่าส่วนบนของร่างกายนั้นเป็นไปได้ยากโดยเฉพาะในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกเรื่องหลอดเลือดนะคะหรือในคนสูงอายุดังนั้นการนั่งเหยียดขาก็จะช่วยทำให้เลือดสามารถกลับเข้ามาสู่ร่างกายส่วนบนได้ง่ายขึ้นไม่ไปกองอยู่ที่เท้าแล้วทำให้เท้าบวมนะคะนอกเหนือจากการนั่งเหยียดเท้านะคะก็คือนั่งแล้วก็เหยียดเท้าตรงไปแบบนี้นะคะการกระดกข้อเท้าบ่อยๆก็จะช่วยทำให้เป็นการกระตุ้นทำให้เลือดไหลออกจากเท้ากลับขึ้นสู่ร่างกายส่วนบนได้ดีขึ้นค่ะข้อที่3นะคะลดปริมาณเกลือที่ทานอยู่ในแต่ละวันนะคะคำว่าเกลือไม่ได้หมายความว่าเกลือที่เป็นเม็ดๆที่เราใช้ปรุงอาหารนะคะแต่หมายรวมถึงเครื่องปรุงทุกชนิดเลยค่ะเช่นพวกซีอิ๊วน้ำปลากะปิปลาร้าผงชูรสนะคะพวกนี้จะมีปริมาณโซเดียมที่สูงอยู่แล้วและถ้ายิ่งเป็นคนที่ชอบซดน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำแกงก๋วยเตี๋ยวพวกนี้รวมไปถึงการจิ้มน้ำจิ้มนะคะถึงแม้จะปริมาณน้อยๆในแต่ละรอบแต่ว่าถ้ารวมๆกันแล้วก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะและในคนที่ชอบทานอาหารที่มีการแปรรูปนะคะเช่นพวกไส้กรอกเบคอน เนื้อแห้งผลไม้ต่างๆที่มีการผ่านการแปรรูปเช่นการดองอย่างนี้เป็นต้นนะคะในนั้นจะมีโซเดียมอยู่ในปริมาณเยอะเลยทีเดียวคนที่มีอาการเท้าบวมบ่อยๆหรือเท้าบวมเป็นๆหายๆควรที่จะลดปริมาณโซเดียมลงค่ะสาเหตุก็เนื่องจากว่าโซเดียมไปทำให้ร่างกายดึงน้ำกลับได้มากขึ้นนะคะหรือที่ภาษาชาวบ้านจะบอกว่ากินโซเดียมหรือเกลือเยอะๆจะทำให้ไตทำงานหนักนั่นเองค่ะจริงๆแล้วก็คือทำให้ไตนั้นดึงน้ำกลับเข้ามาเพื่อให้เกิดสมดุลของเกลือแร่ในร่างกายนั่นเองค่ะดังนั้นในคนที่กินโซเดียมเยอะๆก็จะทำให้ในร่างกายมีปริมาณน้ำมากก็จะทำให้เกิดอาการบวมขึ้นได้ค่ะข้อ4นะคะไม่ควรที่จะสวมเสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไปค่ะโดยเฉพาะกางเกงนะคะเช่นในคนที่ชอบใส่กางเกงขาเดฟมันก็จะทำให้รัดบริเวณขามากดังนั้นการไหลเวียนเลือดที่จะกลับเข้าสู่หัวใจก็อาจจะเป็นไปได้ยากทำให้มีอาการเท้าบวมได้ค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะในคนที่มีอาการเท้าบวมมากๆทำมาหลายวิธีแล้วอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยได้ก็คือการใช้ผ้ารัดบริเวณเท้าแล้วก็ข้อเท้านะคะก็จะทำให้ลดอาการบวมที่เท้าได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามไม่ควรที่จะรัดแน่นจนเกินไปนะคะควรสังเกตดูด้วยว่าปลายนิ้วของเรานั้นมีสีที่เปลี่ยนไปไหมถ้ามีสีซีดมีเขียวอย่างนี้แปลว่ารัดแน่นจนเกินไปต้องคลายออกค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ5เทคนิคในการลดอาการเท้าบวมค่ะเดี๋ยวมาทบทวนกันข้อที่1ให้ยกขาสูงค่ะข้อที่2พยายามนั่งเหยียดขาให้ได้มากที่สุดค่ะไม่นั่งให้เท้าอยู่ต่ำเช่นการนั่งเก้าอี้นานๆนะคะข้อ3ลดปริมาณการทานเกลือลงข้อ4ไม่ใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไปแล้วก็ข้อ5ก็คือการใช้ผ้ารัดบริเวณเท้าแล้วก็ข้อเท้าค่ะใครเอาเทคนิคไปลองใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะและถ้าท่านใดต้องการให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะก่อนจะจบคลิปไปในวันนี้ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe และกดกระดิ่งช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะและท่านสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์อื่นๆจากเพจ Facebook ของเราค่ะบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาโดยวิธีกายภาพบำบัดสามารถมารักษาได้ที่คลินิกของเราที่จังหวัดอุบลนะคะมี2สาขาคือสาขาวารินชำราบและสาขาพิบูลมังสาหารค่ะสามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 085-369-9977 ค่ะและท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นสามารถไลน์มาได้ที่ LINE @บัณฑิตคลินิกค่ะ @บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ